วันนี้ San Remo พาสต้ามีเมนูอร่อยมาฝากคุณผู้ชมนะครับ นั่นคือสปีแนชเฟตตูชินีเขียวหวานไก่ย่างครับ วันนี้เราใช้เส้นสปีแนชเฟตตูชินีซึ่งมีส่วนผสมที่สำคัญของผักสปีแนชเขียว หอม ได้รสชาติอร่อยแบบธรรมชาติมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับ ผสมผสานกับความอร่อยของน้ำพริกแกงเขียวหวานตำรับเด็ดของเรา รับรองคุณผู้ชมจะติดใจนะครับ
สปีแนชเฟตตูชินีเขียวหวานไก่ย่าง เริ่มจากใส่น้ำลงในภาชนะตั้งไฟพอเดือด ใส่เกลือป่นเสริมไอโอดีนคนให้เข้ากัน ใส่สปีแนชเฟตตูชินีเบอร์ 13 ตราซันเรโมพาสต้าเส้นแบน เส้นสีเขียวที่ได้จากการใส่ผักโขมลงไปในแป้งดูรัม สีสวยน่ารับประทานแถมได้ประโยชน์ ใช้เวลาต้ม 8 นาทีก็จะได้เส้นแบบอัลเดนเต้เป็นความสุกที่พอดี จากนั้นใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะ ตั้งไฟพอร้อน ใส่น้ำพริกแกงเขียวหวานผัดจนมีกลิ่นหอม เติมนมข้นจืดแล้วผัดให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา พริกขี้หนูสวน มะเขือพวง ผัดจนเข้ากัน ใส่สปีแนชเฟตตูชินีเบอร์ 13 ตราซันเรโมที่เตรียมไว้ ผัดต่อประมาณ 2 นาที ก็จะได้เส้นที่สุกแบบพอดี ปิดไฟแล้วจัดใส่ภาชนะเสิร์ฟ วางไก่ย่างไว้ด้านข้าง ตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าแดง และใบโหระพาทอดกรอบ เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟ น่ารับประทานใช่ไหมล่ะคะกับเมนู สปีแนชเฟตตูชินีเขียวหวานไก่ย่าง
จำไว้นะครับ San Remo พาสต้า พาสต้าสำหรับคุณและครอบครัวครับ
Family's the place where love never ends.